โอ้ตัวนี้ว่าตัวผู้นะ อ้าวเอาใส่ลัง เดี๋ยวสิเอาสมาชิกไปเพิ่ม อยู่ โคกหนองนาบ่าวนิพลครับ คู่หนึ่งครับ ผู้แม่ กำลังสิเดินทางไป คำตะกร้านะครับก็เลย ปั๊บนั่นละตู้ตัวนั้นละงาม สวยงามเลย รุ่นเล็กนี่ครับรุ่นเล็ก สำหรับภารกิจในการเดินทางของผมในครั้งนี้ เดินทางจากอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี มุ่งหน้าสู่ อำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนคร ระยะทางรวมแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตร เส้นทางในการเดินทาง ภารกิจของเราก็คือ สิเอาเป็ด ไปฝากบ่าวนิพนธ์ พร้อมด้วยไปสานต่อโครงการบ้านในฝันของบ่าวนิพนธ์ ไปซอยเพิ่นให้มันสำเร็จเรียบร้อยครับ พี่น้องจังตามติดเส้นทางในการเดินทางของบ่าวเอทีมงานบ้านนา ไปพบพ้อกับบรรยากาศนั้นกันครับ เดินทางมาฮอดแล้วครับ โอ้ยอยู่ผู้เดียวเหงาซะแล้วเห็นบ่ บ่มีน้องชายเฮ็ดเวียกผู้เดียวอยู่งอกงอกงอกเบิ่งดิอ้ายผม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง งมอยู่งอกงอกงอกผู้เดียวแล้วแต่เก่าเพิ่นมีน้องชายพอได้เว้าได้หัว เอ้าบัดนี้ครับบัดสิมาสานต่อโครงการช่วยเห็นบ่ จะเฮ็ดหยังหั้นน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งไอ้บ่าว โอ้ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงแล้วนะครับแต่ว่ามากับฟ้ากับฝนครับบ่าวเอ อีกเช่นเคยมากับความชุ่มชื่นเย็นฉ่ำ นะครับ จอบเบิ้งโยขนาดงุ้มเห็นอย่างน้อวะ สวัสดีค่ะ
แม่เอตอนขึ้นรถรับส่งมาอยู่ข้ามตะกร้าฝน
คิดฮอดบ่ครับ
ฝนตก
แม่เอ๋ยังมาฝากไปเบิ้งปะ อันนี้มีมีน้ำมาฝาก มีน้ำมาฝากอะไรครับขอบคุณตาทวดหน่อยตาทวดอยู่บ้านเอามาให้เด้อขอบคุณค่ะ ไปเอาในรถบ่เนี่ยมีหยัง
เอ๊ะ
ไปเอาในรถบ่เนี่ย
แม่
อะไรสวัสดีครับพี่นางสวัสดีครับ
สบายดี
โอ้เดี๋ยวนี้มีช่องส่วนตัวแล้วนะครับพี่นางผม แม่ปิ่นน้องทีเอลเนาะ
มันมันสีตาย
อีหลาได้ได้หนูมาเสร็จเนี่ยหนูคืออย่างเอล
อ้นอ้น
บ่แม่นอ้น
อ้นครับอ้น
คล้ายๆหนู
ใครหนูเบาตากับมาเสียต้นกับยูโอ้อบอุ่นครับ
ผู้บ้านนี่โตเท่าไหร่
ไป เท่าไหร่ครับ
สองพัน
อีหลาขึ้นมานะเอ๋บลูก ตอบเลย เปิด เอายังอยากได้ยังในในความต้องการอีหลาอยากได้ยัง เสร็จเบาตามาจมอันนี้นะครับ
ขนม
ไปไปเอาโอ้คนของมาตรงนี้
หยัง
อีหยังครับอันสอบเขาครับเบาตาอ้าว ได้เขาอัน สารมาพร้อม คนอีสานบ้านเฮาไปใช้ก็ต้องเอาเขาน้ำเนาะฝากกันเนาะเบาตาเนาะ
น่าเอ
เมื่อนมาเอ๋มาอยู่พี่บ่นี่
บ่บ่เอสิมาอยู่พี่ครับ
น่าเอ อีกันเลย
นี่ล่ะกระโจมเอาติล่ะนะ โอ
บ่เอเบิ้ดเบิดนี่จังจะเมื่อ
<laughs> เขาเบิดจังสีเมียครับ
บ่เอเขาเบิดสอบจังจะเมื่อ
เอาไปไปจมเอา ไปจมเอาไปจมเอา ไปจมเอานั่นเนาะ กองหันเนาะ อืมถือเอาซะนะ
เปิดประตูออก มันนักอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่จมให้ไปแล้วนะครับ
ต้องได้ตักค่ะ
เอาเอานมเราไปไว้นะครับ โอ้แปลนดีครับพี่น้องครับมาเที่ยวนี้แปลนเออแต่แสดงว่า บิกินินเดย์ยังไงวะ
อย่าพาว่าแปนยังมาแปนบุ
โอ้มันมันมัน
เพราะว่า
ทรงกว้างไหมเห็นไหมครับเปิดหูเปิดตาครับ
โอ้ว่าตัดต้นยางพอ
แมนแมนเลียวบางโอ้ เบิ่งในคลิปคือจังนึงเหมือนว่าเห็นคือเป็นจังนึงเสียเดียวเนี่ย
ตัดต้นยางออก
อ่าไปอยู่ นมนมอีหลาเบิดนะเองสิกลับบ้าน โอเคป่ะ
ไปซื้อมา
เขาเบิดสอบนะเองสิมาบ้าน
ไปก็ไปซื้อมาเมื่อกี้นี่
เขานะ
เอา
เขาชานป่ะ
ซื้อมาม่าไว้ทา
โอ้ เห็นอยู่
แต่เราจะกลับ เฮ็ด
ไปเช็คระบบไฟอัน ข้างในกันสิมาสานต่อระบบไฟนี่ จะมาสานต่อระบบไฟให้สัตว์เสร็จเรียบร้อยครับ โห แอบเดินซ้ายผู้เดียวแล้วตัวไหนเบานะครับ บอยกสิมาสานต่อโครงการบ้านในฝันบอนิพนธ์คำตะกาซอยอายให้มันแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอา หักแพงแบ่งปันเบิ่งแย่งกันครับอันนี้ไอ้บ่าวเพิ่น วางระบบแล้วเดี๋ยวบอยสิมาสานต่อซอยนะครับอันนี้คือวางไว้คร่าวๆแล้วครับบางส่วนที่จัดเตรียมไว้แล้วนะครับเนาะ อ่ะนี่ รูปร่างรูปลักษณะนะครับ นั้นไปข้างหน้าโอ้ยฝ่าฝนมาน้ำทางน้ำทีนะครับ อบอุ่นอีกเช่นเคยครับเสียงเบาเสียงหัวเราะของบ่าวเอกกลับมาในพื้นที่ตรงนี้พี่น้องหลายคนกะอยากให้มาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับมาเที่ยนี้ต้องเสร็จครับต้องเฮ็ดให้เสร็จครับเพราะว่าเริ่มต้นมานำกันแล้วต้องเสร็จก็ต้องจบไปด้วยกันนะพี่น้องเนาะนะครับให้มันสับเสร็จเรียบร้อยอ่ะนะครับตัวนี้เป็นตัวผู้ครับนี่ตัวตัวดำตัวผู้ตัวนี้เป็นตัวแม่นะครับอันนี้เป็นของฝากจากตานะครับเพื่อที่สิมาให้สร้างสีสันในระบบวงจรโคกหนองนาให้เต็มรูปแบบนะครับเนาะเท่ากับบริบาสีเอามาสร้างเพื่อเป็นรายได้อีหยังนะครับเอามาให้สร้างสีสันให้เป็นระบบนะครับต่อไปอาจสิแพร่ขยายพันธุ์ได้คือจังเป็ดของบ่าวเอกก็ได้นะพี่น้องเนาะจังรอติดตามการเดินทางต่อไปนะครับอันนี้คือเอามาขังให้ชินก่อนเดี๋ยวสักพักหนึงเขาก็สิไปเฮ็ดคอกนะครับเฮ็ดคอกแล้วก็สิปล่อยนะครับเนาะปล่อยตามระบบนะครับนี่ทางพุ่นเพิ่นกกำลังพากันเฮ็ดหยังบุเพิ่นสิเฮ็ดโต๊ะนั่งนะครับเฮ็ดโต๊ะนั่งบ่าวตาคำตะกากำลังมาเป็นแผนกนะครับแผนกในการตัดไม้ให้นะครับพุ่นนะโอ้ยคักขนาดครับมาเบิ่ง <laughs> ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลงแปลนเอิดเติดครับนี่แปลนคักเดี๋ยวก็สิสานต่อให้มันสับเสร็จสมบูรณ์นะครับให้มันเสร็จสับเรียบร้อยแต่ว่าบ่าวเอมากะมาพร้อมกับสายฝนนะครับเนาะเจ้าสองตัวนี้พี่น้องอย่าลืมเด้ออย่าลืมตั้งชื่อให้มันเด้อนะครับอย่าลืมตั้งชื่อให้มันเดี๋ยวบ่าวเอสิพาไปส่องมึงเจ้าฟงวินต่อว่าเจ้าฟงวินความเป็นอยู่เป็นจั่งใดนะครับเนาะเดี๋ยวครับพี่น้องครับเจ้าฟงวินนะครับนี่เพิ่นสิอยู่เกาะกลางน้ำของเพิ่นนะครับเป็นหน้าที่ของเพิ่นเพิ่นก็สิอยู่กันสองตัวงงๆแง่งๆนะครับเพิ่นสิบ่เข้ามาใกล้หมู่ตัวนะครับโอ้บรรยากาศก็ฝนตกมากกะชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์นะครับแปลกหูแปลกตานะครับเนาะอันทางนี้ก็เป็นระบบของหมูนะครับซึ่งตรงตามกับความต้องการนะครับวัตถุประสงค์นะครับเฮ็ดโคกหนองนาเพื่อที่สิให้มีระบบวงจรสิงสารสัตว์นะครับสอดคล้องกับแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนี่นะครับเจ้าหมูตัวใหญ่แล้วเจ้าหวังเฉามาหั่นจันหลงเจ้าอูนะครับอันนี้สิเป็นในระบบของการเลี้ยงกบโอ้บ่ได้มาเห็นโดนอัปเดตให้พี่น้องเขาได้เบิ่งดอยก็ขึ้นฮอดอยู่ครับเนื่องด้วยก็ไปเฮ็ดภาระหน้าที่อยู่ทางนั้นนะครับสับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยากมาสานต่อโครงการให้มันเสร็จเรียบร้อยซะเพราะว่าอ้ายประกาศหาสร้างอยู่ได้พักหนึ่งนะครับสร้างผู้ใดที่มีความมีฝีมือมาเฮ็ดให้แหน่ว่าซั่นเด้ก็โอ้ยบ่าวเอเสร็จภารกิจแล้วก็อยากให้อ้ายประหยัดค่าใช้จ่ายลงจักหน่อยพร้อมนะครับแล้วเราก็สิได้เดินทางไปสารคามน้ำต่อนะครับก็เลยต้องมาเคลียร์ให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยซะเพราะว่าได้ลงมือกันมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วลงมือกันสองคนมาตั้งแต่แรกแล้วก็เลยอยากมาให้มันสับเสร็จเรียบร้อยพร้อมๆกันนะครับเนาะ พี่นาง สิเฮ็ดหยังสู่กินมื้อนี้สิเฮ็ดหยังให้อั่น ให้ไผเอา
ไม่เอา
<laughs> พี่นางสิเฮ็ดหยังให้เอากินมื้อนี้
ว่าจะต้มไก่บ้านตัวหนึง
โอ้พี่นางสิต้มไก่ให้กินครับมื้อนี้ก็มาฮอดแล้วก็ได้เมนูแซ่บคือเก่านะครับ
ต้มไก่ตำเจียวคือเก่านั่นแหละเมนู้บ้านๆ
โอ ยวิถีชีวิตเอ้าพี่น้องก็มาฮอดมาถึงแล้วครับบ่าวเอหลังจากที่ทุกสิ่งอย่างกินฮอดบ่
คิดฮอดแล้วเนาะทองอยู่เมื่อใดกับวันใดสิมา
กินฮอดอ่าวบ่ <laughs> เอา
คือว่าวันที่ยี่สิบกว่ากระท่าเด้เมื่อวานนี้กระท่าเอาก็เห็นมาอย่างวะ
เออนะ ใส่ปุ๋ยยังวะ ใส่ปุ๋ยอ้อยจ้างคนก็เลยเฮ็ดเป็นหมู่เพิ่นนะครับทาน จ้างแต่เพิ่นบ่เฮ็ดนำเพิ่นมันก็บ่คือนะ อ่ะมาฮอดมาถึงแล้วนะครับพี่น้องครับ ทุกสิ่งอย่างตามระบบ
ลงไปยังไง
นี่ไง
ไม่เอาตรงนี้
เป็นแต่แล้วบ่ไฟ
มันอยู่เองมัน
แล้ว แล้วยังไงเนาะ
นั่น พูดอ่ะ ผู้ใดสินอนนั่นเอกกับแมลง
หล่ะ
อีหลีน่ะ แม่นบ่บุ
ที่ที่ที่
แม่นบ่
ที่อยากใส่ชุด
ทีหลังจะลงมาแล้วมันเจือนนะเข้าใจปะ
ใส่ชุดคิตตี้
อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
โอ้แล้วครับแล้วแล้วแล้วสร้างไฟมาแล้วสร้างไฟเข้ามาแล้ว
นี่เลย แม่นบ่ครับ
ได้ลงมาแล้ว
คือว่าได้ซ่อมประตูเป็นจังได
เดี๋ยว
อ่ะ
ประตูจังไดคือได้เฮ็ด
ตูสร้าง
ก่อนไหม
ประตูมันพอดีไหม
มาฮอดเห็นแต่เฮ็ดประตูเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนประตูครับเพิ่นว่า
ลูกบิดรุ่นนี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ พี่น้องที่ว่าสิซื้อมาใส่นะครับ
ครับ
อย่าซื้อมาใส่เด้อพี่น้อง มันบ่ทนนี่เลยครับนี่
ครับ
มันบ่ดี
พอดีมาฮอดเห็นแต่ได้ไ
เพราะว่า
ครับ
ด้เฮ็ดประตูนะสร้าง
เพราะว่า
มัน
จำเป็นบ่ซั่นดิ
มัน
ปิดเข้าปิดออกอ่ะมันเปิดอะไร
มันเป็นแบบบ่แข็งแรงยังบ่เพราะว่าเวลาเขาเปิดปุ๊บนี่ ไอ้ตัวไอ้ไอ้ตัวลูกเลื่อนมันบ่ทำงานครับ
เพราะว่ามันจะล็อกไว้พี่
บ่ ล็อกที่แอลมันบ่ สอบเองนั่นบ่เฮ็ดเป็นอยืนบ่
เป็น
อ๋อ
เฮ้ยบ่เกินความสามารถหรอก
พ่อ
เอานะครับบัดนี้สิแล้วเลยครับบัดเนี่ย
พ่อ
บ่เป็น
มารอบนี้ต้องเสร็จ
นะ
พ่อเดี๋ยว
บ่เป็นก็
เดี๋ยว
ลองเบิ่งหลาเนาะ
บ่เป็นก็ ต้องเฮ็ด
ครับ
ให้เป็น
ครับ
คันบ่เป็นแล้วก็คือ บ่เฮ็ดก็สิมีวันเป็น
ครับ
เนาะ
มากับลุง
แม่นแม่นครับเอ้าถ้าติดตาม
เบางนี่ มันพัง
เส้นทางของวิศวะต่อไปได้อพี่น้องครับ <laughs> บัดนี้สิบ่เหงาแล้วพี่น้องหลายคนก็โอ้ขาดขาดเสียงเบาอีพี่น้องว่าเหงาว่าซั่นบัดนี้สิบ่เหงาเด้อบัดนี้ครับ
พ่อบังลุง
พอดีบางหันขี่รถเขามาฮอดกับจอดเพิ่นบ่จอดเบิ่งอ้ายเฮ็ดเวียกอยู่ผู้เดียวงอกงอกแต่เก่ามีอันผู้ย่างส่วนหน้าส่วนหลังโอ้มันเป็นจังซี่ตัวนี้สนุกได้มาเป็นส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวอยู่ดีมีแฮงก็สิพาทีมงานมา ทางอุดรมาเยี่ยมมาชมพร้อมครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการเดินทาง ของเบาอีนะครับมาพร้อมกับสายฝนตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับตะเวนยังอยู่ข้างฟ้าเลยนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดู ฝนกำลังสิเข้าฤดูฝนอย่างเต็มรูปแบบครับ นะครับ คนก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนากันแล้วช่วงนี้ พี่น้องหลายคนก็คงสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ถามข่าวพี่น้องนะครับเป็นจังไดทางพุ่น ผู้ใดได้ดำไร่ดำนาแล้วตกกล้าเราไปครับ ทางพุ่นว่านเอาหือดำเอา ถามข่าวพี่น้องทางพุ่นนะครับเป็นจังไดครับคอมเมนต์บอกว่าอีน้ำแน่ นะครับเยี่ยมยามถามข่าวกันพี่น้องอยู่จังหวัดใดอยู่พื้นที่ใดนะครับบอกว่าเอเด้อ ว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไป เพื่อเป็นความรู้แล้วก็ ต่างเยี่ยมยามถามข่าวซึ่งกันและกันนะครับเนาะกลับมาคราวนี้ก็คิดว่าโคกหนองนาสิบ่เหงานะครับ บ่าวเอกก็คงสิสานต่อนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ไป เฮ็ดภารกิจอยู่ทางจังหวัดอุดรธานีอย่างที่บอกนะครับ พี่น้องก็คงสิเห็นในการอัปเดตความเคลื่อนไหวของบ่าวเอกตลอดเวลานะครับ เป็นหยังคือฟ้าวมาเร่งรีบตรงนี้นะครับสิได้ฟ้าวไปเฮ็ดการเฮ็ดงานหาเงินนะครับ พี่น้องครับเฮาก็เฮ็ดให้อ้ายมันมี รอบรั้วขอบชิดแล้วก็จังสิมีมีสมาธิในการเดินทาง ไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะครับ เพื่อที่สิหาเงินนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านครับขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ ในการรับชมคลิปครับคลิปต่อไปพี่น้องจังติดตามเบิ่งบ่าวเอเด้อนะครับโคตรน้องนาสดชื่นขึ้นหลายแล้วครับ สวัสดีครับ